มันคืออะไร มันคืออะไร โอ้ มันก็ได้อยู่นี่ เสียงอะไรครับ บิน
นี่เป่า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 
<laughs>
เป่า
เป๋าใคร
เป่าจ้าจ้า
เป๋าตะตัง
เป่าเป่า
ในในในเป๋ามีอะไรครับ
เป่า
อืม มีอะไรล่ะในเป๋าน่ะ
บู จ้าจ้า
อืม เครื่องบินมารับแล้วไปไปไปแล้ว ไปแม่ เครื่องบินมารับตังๆแล้วไป ไปไปเร็ว ไปแม่ เครื่องบินมารับตังๆแล้วไปไปขึ้นเครื่องบินแล้ว เสียงดังเชียว
Yeah.
ไปไหน ดูบินเหรอ อ๋ออ๋อ อ๋อ
บัว
ไม่เจอ โอ
บัว้
เครื่องบินไม่จอดเลยดิลูก
ไป
ไปเลย โอ้
บัว
เครื่องบินไปแล้ว หืม เครื่องบินไปแล้ว
ไป
ไป โอ้ ไม่รอตังๆเลยดิครับ เขาบอกว่าตังๆดื้อ
เป่าเป่า
ตังๆดื้อ
เป่า เอ้ย
เปิดกระเป๋าแล้ว นี่ มามามาไว้นี่ มาดูซิมีอะไรบ้าง
เป่า
โอ้
จ้า
สีแดงครับผม อันนั้นใครว่า